พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียังคงเดินหน้าลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะโดยล่าสุดลงพื้นที่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีฐานที่มั่นที่สำคัญของพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะทำให้บรรดาคนการเมืองนะคะก็รู้สึกหวั่นไหวค่ะว่าจะเป็นการปูพรมเพื่อเตรียมเลือกตั้งหรือไม่นะคะโดยสมมติฐานที่ว่าไม่มีรัฐบาลชุดใดอยู่จนครบวาระค่ะโดยจับตากันไปที่นะคะการเลือกตั้งสสระดับชาตินะคะจะมาก่อนหรือมาหลังนะคะการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ แม้พลเอกประยุทธ์นะคะจะยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่าจะอยู่บริหารประเทศจนครบเทอมในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงไม่แปลกนะคะที่จะเห็นบรรดาแกนนำพรรคการเมืองต่างๆทั้งจากพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยค่ะออกมากดดันให้มีการกำหนดนะคะวันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้ชัดเจน คุณนิพนธ์บุญญามณีค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะตอบกระทู้ถามสดในสภาถึงไทม์ไลน์การเลือกตั้งท้องถิ่นค่ะบอกเพียงว่าเมื่อติดตามการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาแล้ววิญญูชนพึงรู้ได้ว่าจะมีการเลือกตั้งอีกเมื่อใด อย่างไรก็ตามนะคะภาพการเมืองที่พี่น้องสามปอค่ะทั้งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะรับประทานอาหารร่วมกันชื่นมื่นที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัดภายในกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะคะพลหนึ่งรอก็ตอกย้ำว่ายังไม่มีสัญญาณนะคะว่ารัฐบาลจะหยุดลงหรือยุบสภาค่ะ ที่สำคัญการปรับคณะรัฐมนตรีนะคะก็ยังไม่มีสัญญาณเช่นกันค่ะเพราะไม่ต้องการให้เกิดแรงกระเพื่อมเปิดช่องให้กลุ่มต่างๆเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะโดยเฉพาะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐซึ่งสงครามในพรรคพลังประชารัฐนั้นแม้จะยังไม่จบค่ะแต่ว่าศึกสงบชั่วคราว